คลิปนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมกับผู้หัวโบราณน้องๆหนูๆควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่มี
นี่นี่
ระวังทับโทรศัพท์นะ
Original อันนี้ชิด ก็คือเปิดเปิดเล่นกล้ามหน้านะแล้วก็
เปิดสุด
แล้วเปิดสุดทุกอย่างอ่ะ เปิดสุดทุกอย่างเปิดทุกอย่าง
เปิดสุดหมดเลยอ่ะ
หลักการง่ายๆ ปิด reverb ไหมหรือไม่ต้อง บนขวาอันขวาสุดอันลองลองขวาสุดอ่ะ ลองขวาสุด อ่า ผมมาในมอนิเตอร์ก่อน
เดี๋ยวจำคอร์ดก่อนนะ
คนอื่นคนอื่นมาเทปจะจำเสียงก่อนไอ้นี่จำคอร์ดก่อน
เอางี้ลองง่ายๆเลยคอร์ดเดียวก็ได้จะ G จะอะไรก็ได้แล้วกุ้งกิ้งเลย
คอร์ดเดียวเลย
เฮ้ยเรา
ผมจะบ้างผมจะบ้างครับ
ได้ไหม
อ่า อันนี้เสียงของอ่าน้องบีนามสมมุตินะครับ ขอเป็นโซโล่ single note ป่ะ
โอ้โหนอนนอนหงายเลย อ่า
มาแล้วมาแล้วไม่เรียกมา
อ่าประมาณนี้พอ เห็นไหมฮะมันจะมี
โลโก้อยู่
นี่เห็นละอ่าเนี่ยโอเคซีครับ เพราะพวกเรา
สอนตอนเปลี่ยนรูแจ็คหน่อยครับพี่
นะ
ซูมสอนเป็นเราแจ็ค
ก็
ก็เนี่ยซูมไปที่มือหมูเนี่ย
อ๋อ ขาว
อ่ะมันมีขาแล้วบอกเขาหน่อย
ขาวนอกดำในครับ เดี๋ยว มันมีรูข้างนอกกับรูข้างใน
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมบอกกันอ่ะอ่ะสมมติว่าสมมติแจ็คนี่ใช่ไหมอ่ะหันมาตรงนี้ก็ได้
อ่ะ เอาแบบสองขาเลย
อ่ะสมมติแจ็คอย่างนี้ใช่ไหม สังเกตมันจะมีแจ็คอันหนึ่งที่มัน
อ่ะเสียบจาก
อ่ามันถ้าเราถ้าเราสังเกตดีๆข้างในมันจะมีวงใน อ่าตากล้องเห็นรู้จักวงในไหมฮะ
เปลี่ยนเพจได้ไหมเปลี่ยนเพจได้ไหม
วงวงอ่ารีวิวอาหารไม่ใช่คือวงในเนี่ยเอาเป็นกาววงในเป็นกาวคือคือขาที่มันเชื่อมกับในวงในอ่ะเป็นกาวแต่ไอขาที่มันออกจากวงวงในมาอีกอันนึงเป็นสัญญาณก็คือก็คือ
ใส่ได้ไหมนี่ใส่ได้ไหม ไม่ต้องใช่ไหมโอเค
อ่าแดงดำนั่นไงกูว่าแล้วไปให้เขาสอนสอนกัน
ต่อผิด
ปรับเหมือนเดิมเลยเปิดทุกอย่างสุดอ่ะ ทำไมสายมันเพี้ยนวะ
หูนอนครับหูนอนครับหูนอนครับ
อะ
สายมันเพี้ยนเหรอพี่
ไม่ไม่หรอกไม่หรอกอ่าเป็นไง นี่ดีดเบาหรือเปล่าเนี่ยแกล้งดีดเบาหรือเปล่า
ไม่ได้แกล้งเลยครับ
เอ้ยเห็นไหมล่ะแล้วตอน
รู้สึกยังไงเรา
แล้ว แล้วบอกพี่ว่ากุมารอยู่ข้างหลังคอยปรับ
ลอยไหม
เออมันก็เบาอ่ะ
มันลอยไหม
เออ
เดี๋ยวเปลี่ยนกลับเปลี่ยนกลับอีกทีนึง
เราให้เขาฟังก่อนเราไปพูดแทรกมาก
เอ้ย
อ๋อโอเคโอเค
อ่า
โซโล่
อ่าเล่นเล่นเล่นเลยเหมือนเดิมกันฮะ
โซโล่เมื่อกี้นี้
เต็มที่เลยลูก โอ้ย
อ่ะขอ single note หน่อยครับน้องนามสมมติบี โทรศัพท์ ยู เอส เอ พี่ไหนวะ
ช่วยช่วยช่วย เป็น
เฮ้ยโทรศัพท์ ยู เอส เอ ไม่รู้เลยไงวะ โอเค โอเคน้องบีนามสมมติเรียบร้อยน้องเอนามสมมติครับ
อย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งพูดร้องกัน
เราพูดเราพูดพร้อมกันไม่ไม่ร้องดิ
ไม่เป็นไรไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้อง
ร้องร้องต้องร้อง
มึงร้องดิ
ไม่เอา
ฮะ
เดี๋ยวพอกลับบ้านโอ้ยวันนั้นผมไม่
ปากดีไม่ใช่
เออ
ได้ลอง
หรอ
วันนั้นเออวันนั้นผมไม่ได้ลองแล้วก็แบบ
เออ เออ นี่ชวนเพื่อนมาไงแหมตัวเองไม่ลอง
เออ ใช่ แกล้งดีดเบาปะเนี่ย เออเอาเดี๋ยวเอาน้ำหนักเท่าเดิมนะ
เอาเหมือนเดิมเลย
เท่าเดิมเนี่ยเท่าเดิม
เดี๋ยวเปลี่ยนกลับอีกทีหนึ่ง
ได้ได้
อ่ะ อ่ะทีนี้เปลี่ยน
มันเบามันเบาจริงนะแหละพี่
อ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนทีนี้เปลี่ยนกลับกดนะพี่กดผิดนะ
อ่ะแล้วก็กลับกลับก่อน
อ่ะเป็นกลับแล้วทีนี้อ่ะขวามถามถามความรู้สึกของอ่า
อ่ะมา
อ๋อไม่ดูใช่ไหม
ไปที่อ่าน้องบีนามสมมุติก่อนแล้วกัน
ไปโอเค หืม
ไม่มันมันช็อตอ่ะน้องบีนามสมมุติ
ไปแล้ว
อ่าคิดว่าเป็นไงมันต่างกันแล้วแรกมันรู้สึกคือยังยังรู้สึกได้ไหมหรือว่าไม่ไม่รู้สึกอ่ะ
พี่ฝากหน่อย
ไม่ค่อยรู้สึกนะ
ไม่ค่อยรู้สึกนะอ่าโอเคเดี๋ยวเปลี่ยน อัดไหมหรือไม่ต้องอัดละ
น่า
เปิดเท่าเดิมนะวอลลุ่ม อย่าแกล้งดีดเบานะ
จริงๆพี่น่าลองนะ
ไม่เอาพี่ลองมันก็ไอ้นี่เดี๋ยวก็ว่าพี่น้ำหนักมือเขี่ยเขี่ยไม่ตรงอีก อีกอย่างพี่ลองมาเยอะละ
ผมว่า เราสองคน น่าจะน่าจะเอาพอต้องพูดเยอะ เอาเป็นซิงเกิลเนื้อมั้ง
ขอซิงเกิลอ่าซิงเกิลนะครับ
คีย์เดิมเลยแล้วกัน
อ่าไปคร่าวๆอ่ะให้
ผมว่าอันนู้นมันเบากว่า
รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกไงบ้างครับ
สำหรับผมผมว่าตัวนี้เบากว่า
อ่าเบาแค่เบาอย่างเดียวไหมหรือว่ามีน้ำเนื้อเนื้อมันหนากว่าหรือมันชัด
ตัวนี้เบากว่า
อ่า
กว่ามันเลย มันเลยรู้สึกมันดังนี่คือแบบดังชัดหรือว่า volume เหมือนเหมือนเสียงดังขึ้นเฉยๆ
อ่า
ลอยลอยหรือ
หรือว่าดังชัด
ทั้ง volume ทั้งหัวโน้ตเลยครับ
อ๋อมันมาหมดก็คือความชัดทั้งหัวโน้ตทั้งอะไรมาหมดเลย
สำหรับผม ใช่ครับ ใช่
แล้วน้องเอนามสมมุติครับ
อืมผมว่ามันมันอันอัน
อันนี้อันนี้อันนี้
อัน
อืมซื้อครับอ่าซื้อครับมัน
เอออันนั้นอะผมว่ามัน มันเบาอ่ะ
อ่ามันเบา
เพราะไม่พอดีดไปแล้วมันเบา
อ่ามันเบานี่คือเบายังไงคือ
เสียงอะเสียงเหมือนเสียงมัน
มัน
drop อะพี่
อ่ามันคือเบาคือจมมันไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้เหมือนกับเราหลี
ใช่ใช่
volume ไม่ใช่อย่างนั้น
ใช่ใช่เสียงเสียงมัน drop อะเหมือน
อ่าคือมันจม มันจมลง
ดีดเท่าเดิมเสียงมันก็ drop ลง
เอ่อลองลองพวก Japan ไหม
เออเรา
เออ
จะอ่า
แล้วพี่ก็จะแจกเขาใช่ไหมเจแปน
อ่า รัก Japan แล้วมันเน่าๆมันเหมือนของอะไรดีมันดูขลังนะครับ
ดูขลัง มันจะข้ามน้ำมัน
น้ำน้ำมันอะ
เห็น Japan ไหมบอย
ไอ้พวกไอ้ที่ฉีดโซเนกอะไรพวกนั้นแหละเขาจะฉีด
เดี๋ยวก่อนเอาใกล้หน่อย
เชแบน
ได้ได้
อ๋อโอเค ข้ามเลยลูก
มันจะมีเน่าๆเนี่ย Japan อ่ะ กระสือมาจากไหน
เห็นปะพอใส่เปลี่ยนแจ็คน้ำหนักกีตาร์เบาขึ้นด้วย
กระสือมาจากใจสาย เอามา เนี่ยอีกคืออีกคือไหมอีกคืออีกคือไหมญี่ปุ่นนะ
อ๋อเออเออมันมันลอยลอยมันลอยลอย
นึกออกปะ
หวานหวาน
ไอ้โอ้โหโอ้โหโอ้โห มันจะไม่โอ้โหโอ้โห
วิดก่อนวิดก่อนอย่าอย่าเพิ่งเป่าหูน้องสิ
อ่ะคืออ่ะคือ
เออมันมันก็ลอยลอยนะ
อืม
แต่มันก็หวานหวาน
อ่าจมจมหวานหวานเหมือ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 น
ป๋า
โป๊ไหม
ถ้า
ป๋า
อ่ะฟิลฟูนึกออกไหม
ถ้า ก็คือถ้าถ้าคนชอบมันก็มีนะเสียง
กินวันละเป๊กดีนะ
ใช่ใช่
เสียงแบบเนี้ย
อ่าใช่ใช่
เออผมหยอดใส่ชามะนาวไปแล้ว
เหมือนหนังโป๊เนี่ยแต่ว่าพอของอเมริกันแบบเย้อู้อู้ใช่ไหมใช่ไหมถูกว่าเออมันเหมือนกันพี่ก็บอกไง
เข้าใจยัง
มันเหมือนหนังโป๊แหละ แล้วอะไรอะไรญี่ปุ่นจะเป็น feel นี้หมดจะเป็นลูกบิดเป็นอะไรมันจะเป็นอย่างเงี้ยฟูฟู
feel นี้โกโตโกโตะ
อืม
อ่ะน้องน้องมาลองน้องมาลอง
เดี๋ยวให้น้องนามสมมติบีมาเป็นลองทีนะ คิดไปตัวเอง คิดไปเอง เฮ้ยเฮ้ย โอ้เย่
Single note ไหมครับ
อืม
อ่า
อะไรอะไร เนี่ยรู้สึกไงรู้สึกเหมือนหนังโป๊ญี่ปุ่นไหม
มันมีแบบ
ใช่
attack เพิ่มมากขึ้นนะสำหรับผมนะ
อ่า อ่า
เออ
แล้วเป็นไงรู้สึกมันต่างกันเดิมไง
อ่าอันเก่ามันเหมือนแบบ ไม่ค่อยเด้งเท่าไหร่สู้อันนี้ไม่ค่อยได้
อืมอืม
อ๋ออันนี้มันจะบางๆหวานๆ
อ่า
อร่อย
เด้งๆกว่าอ่า
ตีคอร์ดดี
อืมทึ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 ม
อืม
อ่า
แต่มันจะเบากว่าไหมรู้สึกเบากวงๆไหมหรือว่าหรือว่าชอบเลยอย่างนี้สเปค
แบบนี้ แต่เสียงแบบนี้ก็มีคนชอบนะ
อืมเสียงมันจะ
อืม
อ่าอย่างมันจะอย่างนี้มันจะมีคนชอบเหมือนกันถูก
ลอยๆอ่า
ใช่
แล้วคิดว่าไอ้นี่ไหมฮะคิดว่าชอบไหมแบบนี้
ชอบนะครับเล่นแล้วเข้ามือเลยแบบโน้ตมันติดมือดี
เออ เออชอบสามอันนี้ชอบไหนสุด
อ่า ชอบอันนี้อะครับ
ชอบนี้สุดนะโอเค
อืม
แล้วอันนี้ชอบไหม
ชอบ
น้องเอนะสมมติ
ชอบ ผมชอบนะ
อืมอืม
เออ
มันแบบ
เออ
มันแบบสบายผมว่าฟังมันมันฟังสบาย
ฟังสว่างสว่างแล้วลอยลอยอ่ะ
อ๋อลอยลอย
คือคือ
ชอบญี่ปุ่น
ฟิวฟิว
คือฟังแล้วรู้สึกมัน
นะเด
อ๋อญี่ปุ่นชอบ
โปร่งดี
ไม่ผมชอบเอ
สไตล์ญี่ปุ่น
วี ญี่ปุ่นอะไรแบบนี้
อ
เฮ้ยื
ม
เกี่ยวกันเหรอ
เอ้ย
อ่างั้นเอางี้แล้วกัน เป็นของขวัญให้น้อง
ให้เอาไปใช้
อ่ะเอาไปใช้หนึ่งคนละอัน
อ่า
หนึ่งหนุ่ม อี เอ
ไปเสียบแจ็คหูฟัง
ทำทีรับที่กล้องเราจะได้นี่เออ
อ่า ติดสินนี่นี่คือการติดสินบน
ถ่ายนี่ถ่ายนี่ถ่ายนี่
ติดสินบนทางอ้อมนะครับอ่า
เออแล้วไปบอกเพื่อนด้วยว่า มีผลนะครับ
แจ็คมีผลนะครับ
อ่าไหนบอกเพื่อนนะแจ็คมีผลนะครับบอกบอกก่อนแจ็คอ่ะแจ็คมีผลนะครับอ่ะอ่ะแล้วชูนี่ใกล้ๆดูดูเนี่ยแล้วบอกว่า
ชี้ชี้ด้วยแจ็คมีผลนะครับไม่ใช่มโนนะครับ
รูแจ็คมีผลนะครับ
อ่า
อ่า
โอเค อ่ะมา
ครับ
พิธีผมมอบกล้อง
สมมติว่าอ่า
เออ
แล้วบอกด้วยแจ็คมีผลนะครับ
อย่างปรั่น
เดี๋ยวนะเออบอก
ไม่ได้เป็นโนนะครับ
จะมีผลครับ
สงสารเขา
เราช่วย
ขาด